ลืมปิดเพลง สวัสดีค่ะครูนะคะ วันนี้มาเจอกันตอนกลางคืนเลยนะคะ4 ทุ่มนะคะของวันอาทิตย์เนี่ยท่านไหนยังไม่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องนี้สักนิดนึงนะคะเรื่องผลตอบแทนกรรมการนะคะซึ่งรวมถึงเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลนะคะที่ลงหน้าแฟนเพจเนี่ยจะคุกกุ่นกันในเรื่องของเงินเดือนกรรมการผลตอบแทนกรรมการช่องทางที่กรรมการหรือว่าเจ้าของจะดึงเงินออกมานะคะก็มีการแชร์วนกลับขึ้นไปใช่ไหมคะเมื่อเช้านะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ ดูจริงๆนะคะมันเป็นการอธิบายแล้วเป็นการเขียนลงไปในกระดาษเพื่อให้คนเข้าใจถึงเส้นทางการเงินนะคะว่าพอจะ มีรูปแบบไหนในการดึงเงินออกมาได้บ้างนั่นเองนะคะก็มีการแชร์วนไปแล้วก็รวมถึงเนี่ย มีการลงคอนเทนต์เข้าไปเรื่องผลตอบแทนกรรมการนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยสัมพันธ์กันว่าจะใช้เวลาช่วงนี้นะคะในการอธิบายว่าแล้วจริงๆแล้วในปีหนึ่งเนี่ยในปีใน12 เดือนมกราถึงธันวาเนี่ยตัวกรรมการหรือเจ้าของเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงเงินเดือนได้ไหมเช่นช่วงนี้โควิดอ่ะ ปรับลงหน่อยโอ้ยขายดีปรับขึ้นหน่อย คุยกันเรื่องนี้แต่ตอบคำตอบเอาไว้ให้ก่อนเผื่อบางท่านรีบนะคะ คำตอบคือทำได้ค่ะแต่เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำยังไงให้มันอยู่ในจริตอันสมควรนะคะไม่ใช่ว่าหู12 เดือนนี้ไม่เท่ากันสักเดือนถ้าเป็นแบบนั้นเคยมีไหมมีนะคะเป็นกลุ่มก้อนที่กรรมการเองทำงานเป็นเซลล์เลยนะคะก็คือได้ percentage จากยอดขายสามารถทำได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในฐานเงินเดือนที่เป็น fix เนี่ย ปรับขึ้นลงในปีทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ทุกเดือนนะคะมันก็ตามสถานการณ์หรือบางครั้งนะคะก็ใช้วิธีการแบบตั้งค้างไว้ก่อนมีตังค่อยออกมาไม่มีตังก็ตั้งเป็นค้างจ่ายมีเหมือนกันอ่ะท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากทักสักนิดนึงนะคะ อ๋อพี่ครบสวัสดีนะคะเราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ โอเคพี่โอ๊ตสวัสดีนะคะ คุณหมูสวัสดีนะคะคุณขวัญใจสวัสดีนะคะโอ้คุณขวัญใจนี่แฟนคลับแน่นอนเลยคือประเด็นว่าทักทายกันเลยค่ะถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรให้พิมพ์คำว่าคิดถึง พี่ขวัญใจพิมพ์คำว่าคิดถึงมาก่อนเลยโอ้ยคุณโอ๊ตตามมาติดๆนะคะดิฉันนี่ เป็นแฟนเพจที่ใครๆเขาลือกันว่าเอ้ยมึงดูอย่างครูอาจดิเขาไม่รู้จะให้พิมพ์อะไรเขาให้พิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะ มันเป็นความรู้สึกดีนะคะ บางแฟนเพจก็บอกให้พิมพ์หนึ่งให้พิมพ์สอง อ่านแล้วไม่ค่อยสะเทือนความรู้สึกเนี่ยใครพิมพ์คำว่าคิดถึงนะ มูมี่ <laughs> ตอนนี้ทำงานอยู่เลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นไฟอยู่นี่เป็นฉากอยู่มีกล้องนะคะก็ เข้ากะกลางคืนนะคะช่วงนี้เข้ากะกลางคืน พี่สมบูรณ์ดิฉันเห็นคุณเล่นการเมืองไหมคะท้องถิ่นนะคะเชียร์อยู่นะคะใส่เสื้อสีฟ้านะคิดถึงพี่สมบูรณ์เหมือนกันนะคะ กลับเข้ามาตรงเนื้อหาใจความแล้วกันนะคะทักทายประชาชนทักทายประชาชนนะคะประเด็นจะเป็นอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อสักครู่นะคะที่อธิบายไปว่า เราเจ้าของเนี่ยขึ้นลงเงินเดือนในแต่ละเดือนได้ไหมคำตอบก่อนว่าได้เมื่อสักครู่ตอบไปแล้วนะคะแล้วมันทำได้ทุกเดือนเลยไหมมันก็จะดูไม่ค่อยดีนะคะให้เป็นแบบนี้ดีไหมคะให้คุณพิจารณานะคะเราเรียกกันว่าผลตอบแทนและการอยู่ในกลุ่มประเภท40วงเล็บ1กับ2พูดมาตราวันนี้อ่านหนังสือเยอะช่วงนี้อ่านหนังสือเยอะนะมาตรา40วงเล็บ1กับ2คืออะไรประเภทรายได้40วงเล็บ1คือเป็นลักษณะของเงินเดือนนะคะที่ได้กันเท่าๆกันทุกเดือนนะคะได้เท่าๆกันทุกเดือนมีสัญญาจ้างอะไรก็ว่าไป40วงเล็บ2เนี่ยก็คือเป็นค่าแรงนะคะค่าแรงเราสมองเราความคิดเราเวลาเราค่าแรงที่ไม่ใช่เงินเดือน แต่ไอ้1กับ2เนี่ยเวลายื่นภาษีมันยื่นร่วมอยู่แล้วนะแต่ถ้าสมมติเป็นแบบจ้างทำของแล้ววัตถุดิบเป็นของคนนั้นอันนั้นก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่เกี่ยวกับกรรมการดังนั้นในกลุ่มของการที่เราเป็นกรรมการหรือเจ้าของกิจการเนี่ยนะคะมันจะต้องพิจารณาหลักๆก็คือเป็นรายได้มาตรา40วงเล็บ1กับ2ฟังให้คุ้นหัวไว้ก่อนนะเงินเดือนกับค่าจ้าง มาถึงจุดนี้นะคะประเด็นคือขึ้นขึ้นลงลงได้ไหมเมื่อกี้ผมก็ตอบไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าได้เคยเห็น เช่นยกตัวอย่างเช่นนะ ให้ขึ้นลงอย่างมีเหตุผล นะคะให้ขึ้นลงอย่างมีเหตุผลคำว่าให้ขึ้นลงอย่างมีเหตุผลแปลว่า สมมติเคยตั้งเงินเดือนตัวเองเดือนละแสนโอ้โหโควิดมาเดือนเนี้ยเมษาโอ้โหนะคะรายได้หรือรายเหลือนะคะนี่มันคืออะไรมันน้อยมากเราจะเก็บเงินเดือนเดือนละแสนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีจ่ายลูกน้องก็ลดลงมาสมมติเหลือเดือนละ50,000ก็แล้วกัน ก็ถอนมาจริง50,000ถอนจริง50,000นะ เสร็จแล้วเนี่ยพฤษภาโอ้โหสถานการณ์เปลี่ยนนะคะรัฐบาลฉีดเงินเข้ามาในระบบตุ้ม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 สมมตินะสมมติฉีดเงินเข้ามาในระบบเราชนะคนละครึ่งนะคะ เราชโยอะไรก็ตามมาต่างกันานาฉีดเงินมาเยอะมากแล้ว เขาเรียกว่าใครนะลูกค้าก็ถาโถมมาซื้อพฤษภารายได้ดีมาก เงินเดือนเดือนละแสนแต่อยากจะไปเอาเงินที่ค้างจากเดือนที่แล้วได้ไหม ฟังนะคะ อย่างที่หนึ่งคุณจะลดเงินเดือนก็ได้ด้วยเหตุผลเช่นคุณก็ทำมาเลยว่าจนนี้คุณลดเงินเดือนเดือนละเป็น50,000ก็แล้วกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเดือนถัดไปจะขึ้นปุ๊บเป็น100,000นะประเด็นเลยคืออยากจะลดเนี่ยคือของขวัญในปีหนึ่งก็เคยลดนะสมมุตินะคะจาก200,000ลดมาเหลือ100,000แล้วก็ขึ้นไป200,000ทำได้เหมือนกันก็คือตั้งเป็นรายงานการประชุมขึ้นมาอ่ะมาประชุมกันหน่อยก็ประชุมกันหน่อยกรรมการก็คนในบ้านมาประชุมกันหน่อยอ่ะนั่ง นี่นะเดี๋ยวไม่ค่อยได้ทำงานแล้วนะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงไตรมาสหนึ่งเก็บเงินเดือนสมมตินะคะสมมติเฉยๆ200,000พอละเดี๋ยว2ไตรมาสเนี่ยไตรมาส2กับ3ไม่ค่อยทำงานนะขอ100,000ก็พอ นะคุยกันนะในที่ประชุมที่ประชุม เห็นชอบ นะคะขอออกมาขวัญก็เหลือเงินเดือนเดือนละแสนเวลาคำนวณภาษีก็คำนวณภาษีเดือนละแสนก็เป็น3เดือน200,000แล้วหลังจากนี้ก็เดือนละแสนเป็นต้นไปเสร็จแล้วไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่4ส่วนต้องรีบใช้ตังค์นะคะอยากจะปรับตัวเองขึ้นมาเป็น200,000มากรรมการนั่งประชุมคนในบ้าน ว่าไงนี่เดี๋ยวกลับมาทำงานแล้วนะ จะกลับมาทำงานแล้วนะเต็มที่เลยเนี่ยรอบนี้มาเต็มที่เลยนะคะจะไลฟ์ทุกวันเลยสมมตินะคะขอ200,000ทุกคนหันหน้ายักหน้ากันหมดแล้วคนในบ้านนะคะปรับมาเป็น200,000กระบวนการคือปรับลงแล้วปรับขึ้นในปีสิ่งที่มันกระทบคือภาษี มันง่ายมากคุณก็คือเวลาคำนวณภาษีให้คำนวณเหมือนเขาเรียกว่าให้คำนวณเสมือนเต็มปีก่อนเช่น200,000 3เดือนและ100,000ตลอดทั้งปีก็คำนวณพอมาถึงไตรมาสสุดท้ายอยู่ๆมันขึ้นมาแล้วก็เก็บของจริงมาใช่ไหมคะแล้วก็เก็บประมาณการเดือน9เดือน10 11 12อีกเดือนละ200,000เอาเป็นว่าสรุปก็คือให้คำนวณภาษีแล้วยื่นภงด1ในยอดตรงกับเงินเดือนจริงอันนี้ยุ่งยากเนาะถูกไหมยุ่งยากเพราะว่าอะไรเราปรับขึ้นปรับลงก็ดูสถานการณ์กับดูการทำงานของเราก่อนว่าเราเต็มที่กับงานไหมกับอีกเคสหนึ่งให้คุณฟังเคสที่2ไว้นะ เคสที่2นี้น่าสนใจนะคะเคสที่2คือตั้งไปก่อนเงินเดือนเดือนละ200,000ตั้งไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยโควิดมาเราก็กลุ้มใจรายได้ก็ลดทำไงดีนะ เอางี้แล้วกัน จ่ายแค่50,000พอ ส่วนที่เหลือค้างไว้ก่อน ทำไปค้างจ่ายเลยค่ะ จ่ายชำระแค่50,000พอ หรือไม่เอาเลยก็ได้เนี่ยช่วงโควิดมาเนี่ยเดือนเนี่ยเมษาพฤษภาไม่เอาและไม่รับเงินเดือนเลย ไม่รับเลยไม่รับก่อนนะไม่รับเสร็จแล้วเนี่ยสมมุตินะเมษาพฤษภาไม่รับเลยนะมิถุนาเนี่ยขายดีมากเลย ขายดี เอาเงินเดือนไหม มีเงินเข้าบริษัทมีพอจ่ายจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมและของที่ค้างอ่ะจะเอาไหมคำตอบคือเอานะคะเพราะทางบัญชีน่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ได้มีคำสั่งลงไปว่าให้ลดหรือให้เลิกมันจะถูกการตั้งค้างเอาไว้รายจ่ายเมื่อไหร่ก็ตามถึงงวดระยะเวลาบัญชีจะปรากฏรายจ่ายขึ้นมาตามระบบ นึกออกไหมคะก็เลยยังใส่ไปในระบบแล้วเงินเดือน 200,000 200,000 200,000 ก็ไม่จ่ายไม่มีตังก็เลยไม่จ่ายตัดค้างเอาไว้ก่อน เมื่อไม่สั่งให้ลดหรือไม่สั่งให้ตัดมันจะยังคงค้างอยู่แต่แค่เรียกว่าค่าใช้จ่ายค้างจ่ายที่ยังไม่ได้จ่ายเสร็จแล้วปรากฏว่ามิถุนาขายดีมากโอ้โหขายดีถล่มทลายขาย1เดือนขายเท่ากับ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเงินสะพัดมากในฐานะจากกรรมการที่ควรต้องได้เงินเดือนเดือน4เดือน5แต่ไม่ได้รวบตึงมาเลยเขาเรียกว่า 600,000 ก็คือ3เดือนรวบพึบเข้ามาได้เลยค่ะ ทำได้สิ่งที่คุณได้ยินคืออะไรคะลดเพิ่มได้แต่ขอให้มีลีลาและเหตุการณ์อันสมควรคำนวณภาษีที่แท้จริงนำส่งกรมสรรพากรภายใต้ภงด1นะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ทำการหักนะทำการหัก <laughs> มีตาขยิบด้วยแสบตา ตรงนี้คือไฟสี่ดวงแสบตานะคะขยิบตานิดหนึ่งขำมากนะคะเนี่ย <laughs> สนใจดูดิฉันมากนะอยากให้ดูไฟมากไฟมันเยอะนะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าปรับขึ้นลงนะคะก็ทำไมคะทำได้นะคะ ก็ให้มันเรียบร้อยตามกระบวนการแต่ถ้าคุณไม่ได้ปรับขึ้นลงช่วงนี้หนักหนาเหลือเกินกระแสเงินไม่ดีจ่ายลูกน้องจ่ายค่าใช้จ่ายก่อนของเราไว้ที่หลัง ไว้ที่หลังเลย ก็ตั้งค้างไปเดือนไหนมีตังก็ดึงออกมานะคะก็สามารถทำได้เช่นกันจ่ายบางส่วนก็ได้เป็น partial payment คือแบบจ่ายบางส่วน ก็ทำได้เช่นกันนะ นะคะดังนั้นก็เลยกำลังคิดว่า ช่วงนี้หลายคนอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะว่าเอ้ยมันสภาพคล่องมันกระตุกจริงๆนะคะ หลายหลายท่านนะคะก็เรียกกันว่า purchasing power เนี่ย ลดลงเพราะว่าต้องการเซฟเงินเข้าอยู่ในโหมดการ save เงินว่าอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรเลยไม่รู้ว่าโควิดจะมายังไงคุณเชื่อเลยไหมคะตอนนี้พอไม่ประกาศล็อกดาวน์คนก็ยังพอค้าขายได้คลินิกอะไรก็ยังเปิดได้ถูกไหมคะ ร้านสปาฟิตเนสก็ยังพอเปิดได้แต่คนก็จะลดลง ร้านอาหารครัว สาขาหนึ่งที่หาดใหญ่ปิดเลย ปิดเลยโอ้โหหาดใหญ่นี่อะไรก็ไม่รู้นะคะ คนติดก็เยอะนะคะเราก็กันอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมคนสำหรับการ run เสิร์ฟ เราอะเป็นบุฟเฟ่ที่เราเตรียมคนสำหรับในครัวส่วนเสิร์ฟนะเราน้อยมากให้คนเดินมาหยิบเองใช่ไหมแต่ถ้าเกิดโควิดมาเราต้อง run เด็กเพิ่มเพื่อมา run เสิร์ฟมาจากครัวไม่คุ้มเลยเราบริหารจำนวนเด็กไม่ได้ในครัวก็ทำแล้วก็ต้อง run เสิร์ฟ run เสิร์ฟ run เสิร์ฟเป็นร้อยที่นั่งอ่ะมันไม่สามารถทำได้นะคะก็เลยคำนวณแล้วเนี่ยไม่คุ้มปิดร้านอาหารเลยนะคะร้านอาหารสาขาหาดใหญ่นี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะเป็นชาบูที่นั่งได้ไปหลากหลายร้อยคนเลย ปิดไม่คุ้ม แล้วเปลี่ยนคุณลองคิดดูดิแบบเหตุการณ์โควิดมันก็สะเทือนทุก ธุรกิจอะนะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาในร้านค้านะคะสไลด์เนื้อยังคงสไลด์เนื้ออยู่ก็ขายชาบูใช่ไหมคะแล้ว freeze แล้วเรามีห้องเย็นห้องใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะห้องเย็นที่แบบคนเดินก็ไปได้แหละ เราเอาเนื้อที่สไลด์ใส่ห้องเย็นให้แข็งเลยนะแล้วเราขายเป็นเนื้อสไลด์แพ็คให้คุณไปกินที่บ้านเลยนะคะและช่วงภาคใต้ช่วงนี้ถือศีลอดคนก็จะกินข้าวตอนตี 4กับตอนหลัง 6 โมงเย็นอยู่แล้วนั่นก็ทางการขายส่งไปที่บ้าน มีตัวแทนขายไปแต่ยังเปิดอยู่คือที่สาขาปัตตานีนะคะดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันวัดความอึดละบางคนบอกว่าหูกำลังขึ้นเลยกำลังดีเลยนะคะกระตุกอีกแล้ว ดังนั้นการกำเงินเอาไว้หลายคนก็ใช้มาตรการการเซฟเงินปึ๊กเอาไว้ละว่าเฮ้ยเก็บเอาไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้มันจะหล่อเลี้ยงไปได้แค่ไหนหลายธุรกิจปิดตัวหลายธุรกิจเติบโตย้ำอีกครั้งนะมันไม่ใช่แต่ขาลงนะบางขาเนี่ยนะคะขายออนไลน์เนี่ย บูมมากนะ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้เรื่องจริงนะคะการขายอะไรที่ออนไลน์ตอนนี้ใครๆก็ออกมาไลฟ์สดเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะคะบางคนแบบผู้ประกอบการมาใหม่นี่โอ้ ยอดนี่แบบ10 ล้านนี่คือเป็นเรื่องง่ายมากเลยภายในไม่กี่วันนึกออกไหมคะรายได้นะแต่กำไรก็แบบ 5% 10% 25% อะไรก็ว่าไปนะคะดังนั้นก็ฝากเอาไว้ว่า เข้าใจดีท่านไหนที่เป็นบริษัทกับห้างหุ้นส่วนมีความน้อยใจอยู่แล้วกับมาตรการรัฐคือฉีดเงินมาไม่ถึงไอ้โครงการคนละครึ่งนะคะโครงการเราชนะเนี่ยฉีดเงินลงไปเข้ากระเป๋าบุคคลให้บุคคลไปซื้อขายกับบุคคลกันเองถูกไหมคะเพราะว่าคนที่เปิดโครงการ คนละครึ่งเราชนะอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นบุคคลธรรมดาทั้งนั้นแต่ห้างหุ้นส่วนกับบริษัทห้ามยังไม่มีสิทธิ์เข้าโครงการนี้ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกท่านไหนที่เป็นนิติบุคคลคุณเปิดมานานแล้วคุณมีภาระความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะดังนั้นการปรับขึ้นขึ้นลงลงนะคะในเรื่องของเงินเดือนก็สามารถทำได้นะคะให้ปรึกษาสำนักงานบัญชีหน่อยว่าพี่ควรทำยังไงตั้งค้างเอาไว้เลยเดี๋ยวมีตังค่อยจ่ายหรือว่าสั่งทำเมโมมาสั่งลดไปเลยแล้วเดี๋ยวถ้ามีตังค่อยสั่งขึ้นที่หลังเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็สามารถทำได้เช่นกันปรึกษาสำนักงานบัญชีนะคะเป็นอันว่า สู้ๆนะคะไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะคะตอนนี้ก็ 4-5 ทุ่มแล้วใกล้ๆ5 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอสักแป๊บหนึ่งนะคะพักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายต่อดังนั้นเนี่ยตอนนี้กระบวนการในการผลิตแฟ้มทั้ง9แฟ้มนะคะอยู่บนเขาเรียกว่า on track นะคะแฟ้มเดี๋ยววันจันทร์อังคารนี้ต้นแบบออกหลายแฟ้มมากนะคะวิดีโอ record ไปใหม่หมดค่อนข้างที่จะละเอียดมาก เดี๋ยวลองดูนะคะสัปดาห์หน้านี้นะคะจะมีต้นแบบและวิดีโอตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็นมากขึ้นนั่นเองนะคะเผื่อท่านไหนกำลังรอดูตัวอย่างอยู่ได้เลยเพราะราคาพิเศษนี้นะคะก็จะยันเอาไว้จนถึงวันศุกร์หน้านะวันศุกร์หน้าเพราะเป็นราคาที่อาจจะรอนานแต่ว่าดีไม่ดีบางแฟ้มนะคะสามารถส่งให้ก่อนได้วันที่10พฤษภาคมด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าก็เสร็จเข้าสู่กระบวนการการผลิตแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะขอบคุณมากๆกับติดตามแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะก็อยู่ที่นี่ที่เดิมมา5ปีตลอด5ปีที่ผ่านมาเราทำวิดีโอลงทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เนี่ยสม่ำเสมอและมั่นใจว่ามากกว่า 1,000 คลิปแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยใน YouTube นะคะช่องเดิมหายไป หายไปไม่เป็นไรนะคะ กู้กลับมายังไม่ได้นะคะ นี่หายไปเกือบ6 เดือนแล้วมั้งคะ ยังกู้กลับมาไม่ได้ก่อนก็ทำช่องใหม่ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถติดตามได้ในแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะ หรือว่าในเฟซใน YouTube นะคะ ก็พิมพ์คำว่าบัญชีอย่างง่ายก็จะขึ้นเลยเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนให้ครูอัดและแฟนเพจเป็นหนึ่งทางในการเรียนรู้บัญชีภาษี เพราะจริงๆตอนนี้ก็ค่อนข้างภูมิใจ ค่อนข้างดีใจในพูดตามตรงนะ ว่านักบัญชีส่วนใหญ่ออกมาทำเพจนั่นเพจนู่นเพจนี่ดีอะ และอย่าให้คุณอ่ะเขาเรียกว่าไปกระจายการติดตาม เพราะแต่ละวิทยากรแต่ละนักพูด แต่ละคุณครู แต่ละอาจารย์เขามีเสน่ห์ในการสื่อสารที่แตกต่างกัน ครูอาจเป็นนักธุรกิจก็จะพูดในภาษาพ่อค้าแม่ค้า ในคนทำการค้า นะไม่ใช่คนที่ต้องไปปิดบัญชีด้วยคามือตัวเองอีกแล้วเนี่ยห่างไกลมาก เป็นเชิงบริหาร ถ้าเกิดเป็นบัญชีเชิงบริหารนี่ถนัดมากนะคะ เชิงบริหารเชิงตัดสินใจเนี่ยเป๊ะมาก แต่ว่าในเรื่องของ ความละเอียดยิบย่อยลงไปในภาษีเดบิตเครดิต ถ้าใครแบบพอจะมีฐานความรู้ความเข้าใจบัญชีภาษีเซาะเข้าไปที่ภาษีของบริษัทพี่อีท ภาษีน่ารู้ by ครูอีทนี่ก็ลึกนะคะ ภาษีรู้ไว้ได้เปรียบของพี่อาจารย์สุรเดชพี่เดชก็ลึกนะคะโอ้หลายอย่างเลยอาจารย์จอมก็อุ้ยตัวจริงนะคะเจ้าของเป็นน่าจะเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีตัวจริงเลยนะคะ หลายท่าน ส่วนถ้าท่านไหนสนใจภาษีบุคคลนะคะ แท็กบักหนอมนี่ก็ลึกภาษีบุคคลก็แม่นเลยนะคะโอ้หลายหลายเพจมากคือตอนนี้เพจบัญชีภาษีเยอะมาก ลองดูนะคะ เพราะว่าพอฟังหรือคุณอ่านไปเรื่อยๆ คุณจะเจอเขาเรียกว่าจุดตรงกลางของข้อมูล คนนี้พูดแบบนี้สไตล์นี้แต่ก็จะพูดสไตล์อีกสไตล์หนึ่งอีกคนนึงก็สไตล์หนึ่งอีกคนสไตล์หนึ่งนะคะ หลายสไตล์แต่ไม่ว่าเป็นสไตล์ไหนก็ตาม หากนักบัญชีภาษีออกมาทำแฟนเพจแบบนี้ มันคือการออกมาช่วยกันให้ผู้ประกอบการนะคะ มีความรู้ความเข้าใจที่ดีขึ้น เมื่อเรามีความรู้ถึงระดับเนี่ยการสื่อสารของเราอ่ะจะแม่นยำมากขึ้นว่าเราต้องการอะไร เราต้องการแก้ไขอะไร หูเราจะได้ยินในสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น เราพูดอะไรเข้าไป นักบัญชีพูดอะไรกลับมาเราฟังเข้าใจละ ถูกไหมคะ กระบวนการความคิดเราจะคิดให้ตรงร่องตรงรอยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการได้ยินพูดหรือว่าคิดก็ตามเนี่ย มันจะทำให้เกิดทักษะที่มันดีขึ้นจากการเรียนรู้ไม่ว่าจากเพจบัญชีง่ายหรือเพจอื่นๆ ยังไงก็หมั่นเรียนเอาไว้นะคะ งานตัวเลขเป็นสิ่งสำคัญในเชิงธุรกิจ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ไม่ว่า ท่านใดกำลังอยู่ในจุดที่ รอดและสบายๆ หรือบางท่านเหนื่อยสุดใจอยู่กับเป็นกำลังใจช่วยให้นะคะ ส่งถึงกับทุกคนผ่านหน้าแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายแบบนี้ก็ดีกว่านะคะ โอเค ก่อน จากกันวันนี้นะคะ ก่อนนอนวันนี้กดหัวใจรัวๆ พิมพ์คำว่าคิดถึงนะคะก่อนวางก็ได้โอเคไหมคะวันนี้นะคะก็กำลัง ทำวิดีโออย่าลืมพิมพ์คิดถึงนะคะที่บอกว่าแสบตาคือไฟค่ะดวงที่หนึ่งกล้องค่ะ และไฟค่ะนะคะดิฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะทุ่มเทมากกับการทำคู่มือ9แฟ้มนี้อาทิตย์หน้าคุณจะได้เห็นตัวอย่างทั้งวิดีโอและเอกสารอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเห็นแล้วกรี๊ดอะโอ้ my god <laughs> มันเยอะ <laughs> แล้วไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นคิดอะไรนะคะทำมา9แฟ้มคือตอนแรกคิดว่า อยากทำออกมาเลยแบบทั้งปีทำมาทีเดียวเลยนะคะน่าจะดีแล้วก็มันเป็นการย่อยเนื้อหา ให้ทุกคนเข้าถึงเนื้อหาที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะไม่ต้องรวมแพ็คใหญ่ 30,000 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบ เป็นเล่มย่อยๆแล้วก็เจาะลึกลงไป พี่สมบูรณ์จริงๆเหรอพี่สมบูรณ์เล่นกับเล่น อุ้ยต้องเรียกพี่สมบูรณ์ว่าท่านสมบูรณ์แล้วอ่ะอาบ้ารองกกต.รับรองอยู่เอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปจังหวัดคุณให้ได้ นี่บางคนนะเราดูกันจนจำชื่อกันได้เลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะโอ้ยพี่คำว่าคิดถึงด้วยนะคะโอเคนอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ